ครับตอนนี้ผมก็มาถ่ายงานนะครับ ที่ร้าน ชายสมัยนะครับ แถว เพชรเกษม นะครับ แถวเพชรเกษม เบส ก็ไป โรงพยาบาลครับไปตรวจมือ มีแม่อ้อยพาไปแล้วก็น้องโอ๊ตพาไปนะครับ ตอนนี้ที่บ้าน ก็มีแต่ยายกับโบ๊ทอยู่บ้านนะครับ ตรงๆก็ถ่ายงานนะครับโอ้งานหลายให้บ้านเนี่ยนะครับ เอา ต่างคนก็ต่างไปทำงานเนาะนะครับ มีงานก็ต้องทำนะครับไม่มีงาน ก็เฝ้าบ้านแค่นั้นเองนะครับ สบายๆนะครับ เดี๋ยวเย็นๆก็ไปเจอกันนะครับ เนี่ยบ้านผมเป็นเสีย ถ้าไม่มีโควิดตื่นเช้ามาก็ ใครมีงานอะไรก็ไปไปไปมั่นครับ นู่นแหละ เสร็จงานก็เย็นค่อยมาเจอกันนะครับอ้าว นะครับก็ เป็นเป็นปกตินะครับ มีงานก็ไปต่างคนต่างไป ก็ถือว่าเป็นความโชคดี เป็นความโชคดีของครอบครัวคำสิงห์นะครับ ช่วงโควิดนี้ก็ยัง เบสก็งานเต็มทุกวันนะครับ ผมก็มีงานบ้างนะครับ แล้วก็ เอ่อตรงๆก็มีมีงานทุกเมื่อนะครับนี่ผมก็มา ร้าน ชายสมัยแถวเพชรเกษมเด้อพี่น้องเด้ออ้าวทำงานกัน เดี๋ยวเย็นกลับไปเดี๋ยว คอยลักทายให้เบิ่งเด้อ <laughs> อย่าลืมเด้อยี่สิบบาทไม่ได้โม้ เอาละครับ ตอนนี้ก็มาถ่ายรายการ ยังไม่เสร็จนะครับทั้งวันครับ ตอนนี้ถ่ายรายการอยู่กับเจ้าของบทเพลงดังครับไหลนี้อย่าให้ใครมาก่อ
จอด แก้มนี่อย่าให้ใครมาจับเฮ้ยบอแมนครับผม
เพลงเพลงยังก่อนเพลงยังก่อน
บอแมน คำแพงครับผม
เออคำแพงแซ็คชุมแพ
คำแพงบอแมนหมาวัดนะครับว่าได้ใจหน้าครับ
บ่แม่นหมาวัด
ว่านแหลงดัง
มันว่าร้องว่าได้จำบ่ได้ล่ะ
ครับลักษณะแบบซีพ่อสิเป็นลูกเคยอะไรมานอนนี่เนาะ
โอ้โห
ขยี้กันก็ว่าขยี้กันให้ตายกันเลยทีเดียว
กะยี่จังเอออืมสิเป็นบ่
ครับผม
อยู่บ้านว่างอยู่คนหนึ่ง
ผู้ใดครับ
ยายว่า
ยาย
ยายว่า
ยาย
ไปวะ
ยายไปไหนเว้ย
เอาเอาเอา
อืม